สวัสดีครับเพื่อนๆเพลงที่2แล้วฮะ เพลงที่2เนี่ยเราจะทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึงถึงแม้มันจะนานสักหน่อย หลายท่านอาจจะแบบพอฟังไปเอ๊ะเพลงนี้มันเลย10ปีหรือยังเจซี เพลงไม่เลย10ปีนี่ผมจะเอามาใช้ได้ยังไงก่อน เพลงไม่เลย10ปีผมจะกล้าเอามาร้องไหมครับ ก็เพลงนี้นะครับสโลแกนห้องเราเหมือนเดิมนะครับร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับร้องไม่ได้ก็มาร่วมกับ JC ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้กันไปติดๆโอเคเนาะ intro มาผมว่าทุกท่านร้องได้ท่านใดร้องได้ผมขอทั้งเพลงท่านใดร้องไม่ได้ผมขอท่อนฮุกเหมือนเดิมนะฮะ ผมนี่ก็ชอบเอาไมค์ไปเอาปากมาช็อตไมค์จังเลยพอปากมาช็อตไมค์แล้วเนี่ยไมค์มันก็ช็อตปาก มาเพลงนี้นะครับดอกไม้กับหัวใจของไอแซคครับผม ก็คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ มีมาแต่ตัวแค่ตัวกับหัวใจและดอกไม้ เก็บมาให้เธอ แต่คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ช่างดอกไม้มันฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่หัวใจ ไม่มีร้างลา ที่มือมีดอกไม้ ที่ใจมีรักจริงยิ่งกว่าใคร ให้ เธอ ไม่เคยจะให้ใคร เก็บมันเอาไว้เลยทั้งดอกไม้ ทั้งหัวใจ แต่คนเป็นบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ช่างดอกไม้มัน ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างลา ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป ก็ไม่สำคัญ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ เมื่อไรก็รักเธอ เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ไพเราะมากของไอแซคนะฮะ คือผมนี่จะแบบย้อนกลับไปร้องเพลงที่แบบหลายๆท่านอาจจะลืมเลือนไปบ้างแล้ว หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ฟังเพลงเหล่านี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือผมจะค่อยๆแบบเอาออกมาร้องเพื่อให้ทุกท่านได้ฟังว่าสมัยก่อนมันก็มีเพลงเพราะเหมือนกันนะ การที่จะหาคนที่แบบชอบร้องเพลงเก่าเนี่ยก็อาจจะมีไม่มากนะเอาท่านจริงๆนะ ส่วนใหญ่เขาจะตามยุคตามสมัยกันแต่ผมเนี่ยก็จะวิ่งตามช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึง บางทีเวลาที่เรามีความรักนะครับบางครั้งเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยเรามีแค่ดอกไม้เราอาจจะมีแค่ดอกเข็มดอกหญ้าดอกอะไรที่เราไปกระโดดเด็ดมาจากต้นไม้หลังบ้าน แล้วเราอยากจะเอาไปให้ผู้หญิงเนี่ยเราเอาไปได้ไหม ไม่ว่าคุณจะมีดอกไม้ดอกเดียว2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกหรือคุณจะมีดอกไม้เป็นช่อโตๆสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าดอกไม้คือหัวใจครับ ไม่มีประโยชน์ที่ดอกไม้คุณจะช่อใหญ่แต่ดอกไม้ช่อนั้นไม่มีหัวใจรักให้กับผู้หญิงของคุณเลย ผมเนี่ยเป็นคนที่เน้นดอกไม้หลังบ้านตลอด แต่หัวใจรักของผู้ชายคนนี้มันยิ่งใหญ่ฮะ หัวใจรักมันใหญ่กว่าดอกทานตะวันอีกคุณ ดอกอะไรที่เขาว่าใหญ่เนี่ยไม่เท่าหัวใจของผม ฝากเอาไว้นะครับเพลงที่2เป็นความสุขเป็นรอยยิ้มของทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณในการให้ทิปนักร้องหน้าช่องตามเลขที่บัญชีที่อยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้ชื่อช่องของผมนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกการแชร์นะครับชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตามไม่เลิกติดตามไม่ห่างหายจากผมไปไหนแล้วก็สนับสนุนผมตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้และก็จะเป็นเพลงถัดๆไปขอบคุณในการอุปการะคุณที่ให้การ ติดตามสนับสนุนฟังซ้ำฟังบนฟังต่อฟังหลายรอบฟังทุกครั้งที่เบื่อฟังทุกครั้งที่เหงาเบื่อเมื่อไหร่มาฟังเพลง JC ฮะ ขอบคุณที่บอกต่อช่องนะครับติดตามบอกต่อชักเชิญชวนเพื่อนคนรู้จักมาติดตามให้การสนับสนุนนักร้องผู้ชายต่างจังหวัดตัวเล็กๆน่าสงสารคนนี้ น่าเอ็นดูครับมาใหม่น่าเอ็นดูมากเชื่อผมเถอะครับ สนับสนุนผมเถอะครับและผมจะเติบโตอย่างประสบความสำเร็จให้ทุกท่านดูครับ ขอขอบคุณทุกการอุปการะคุณในทุกช่องทางมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ฝากไว้เป็นเพลงที่2นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับเพลงสุดท้ายว่าเพลงสุดท้ายเราจะเป็นจังหวะเร็วขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง วันนี้จังหวะสบายๆสัญญาจะไม่พาเพื่อนๆเต้นแบบหนักหน่วงไม่ผิดไม่ใช่ JC สิ สัญญาว่าจะไม่พาเต้นหนักไม่พาเต้นถล่มทลายแบบเมื่อวาน พอรู้ว่าหลายท่านอาจจะยังเหนื่อยหลายท่านอาจจะเจ็บขาหลายท่านอาจจะรู้สึกว่ายังหอบไม่หายเลย JC เบาได้เบา JC เบาบ้างสงสารพี่มั่ง คนอย่างผมเนี่ยคำว่าเบาสะกดได้นะครับแต่ใช้ไม่ค่อยเป็น See you again next song นะคะ ฝากไว้เป็นความสุขของทุกท่านก่อน เดี๋ยวเจอกันเพลงถัดไปนะ เพลงนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะ